โอ้พี่จระเข้ค่ะ กับพี่วัว โอ้ นี่ค่ะโอ้ โอ้ พี่ไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> พี่จระเข้ค่ะกับพี่วัว พี่ควาย โอ้ นี่ โอ้พี่ควายหางไปไหน พี่ควายโอ้โหจะเดินไปไหนคะนั่นหางขาดไปแล้วค่ะพี่ควาย พี่วัวก็เดินเก่งนะคะน้องๆนี่พี่จระเข้นะคะก็มีเสียงที่ไพเราะเหมือนกันอ้าวพี่วัวเดี๋ยวสะกิดพี่วัวเนี่ยค่ะนี่ สะกิดสั่งได้นะคะเดินได้เลยโห พี่ควายโชว์น้องๆหน่อยค่ะ โอ้ เออ พี่ควายพี่วัว โอ้ น่ารักมากเลยค่ะน้องๆนี่จระเข้ โอ้ โหมันดิ้นกันใหญ่แล้วค่ะน้องๆนี่ โอ้ <laughs> พากันดิ้นใหญ่เลย โอ้ย พี่หมูไปอีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้ พี่หมูอูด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 พี่ควายพี่ควายไม่เดินแล้วค่ะ พี่หมู พี่วัว นี่ค่ะ พี่ควายอ้าว อ้าวพี่ควายถ่านหลุดไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆ โอ้เดี๋ยวใส่ถ่านก่อนนะคะ โอ้โห อ้าว โอ้ดิ้นกันใหญ่เลย พี่ไดโนเสาร์ไปค่ะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ